สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นไทยเย็นนะครับงวดประจำวันที่6นะครับเมษายน 2566 นะครับ ก็แนวทางหุ้นไทยเย็นอาทิตย์นี้นะครับพี่ๆเดินไม่ดีเลยนะถ้านับตั้งแต่วันศุกร์นะครับเนาะศุกร์จันทร์อังคารนะครับเนาะวันพุธนะครับ4วันแล้วเดินไม่ดีเลยนะครับพี่ๆก็เหลืออีก2วันนะครับพฤหัสกับวันศุกร์นะครับเดี๋ยวผมจะ ขอลงนะครับถ้าเกิดแล้วแนวทางไม่เข้านะครับก็เดี๋ยวผมขอพักไปก่อนนะครับพี่ๆเนาะ ก็พี่ๆท่านใดยังไม่แน่ใจก็ยังไม่ต้องตามนะครับเพราะว่า ลงอาทิตย์แรกเนาะมาแบบ3วัน4วันติดนะครับพี่ๆพอมาวันที่5ก็แนวทางไม่มานะครับก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับพี่ๆให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับก็ รอดูนะครับว่าแนวทางวันที่6ที่7นะครับจะเดินดีไหมถ้าเดิน2วันนี้นะครับถ้าแนวทางมานะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็จะยังลงปกตินะครับผมเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม วันนี้เนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวมาสรุปผลของวันที่5ก่อนนะครับวันที่5เนี่ยครับผม <coughs> ผมให้0กับ6ไปนะครับผลที่ออก2 1 3 กับ92เน้น62นะครับพี่ๆออก92มันก็น่าเสียดายนะครับหลัก9เนี่ยผมเอามาอยู่หลักร้อยนะครับ ผมเลือกตัวผิดนะครับพี่ๆผมเลือกตัวผิดเพราะว่า9ก็เด่นอยู่แต่ว่าผมเลือก0กับ6มานะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆจริงๆนะครับผม สลับแนวทางเนาะ ก็มาดูของวันที่6นะครับ ผมได้นะครับผมได้ ตัววิ่งนะครับผมยังได้เลข0นะครับ ตัวรูดผมให้ไปที่ เลข3นะครับพี่ๆเพราะว่า ช่วงนี้แนวทาง หุ้นไทยเย็น3เดินดีมากเลยนะครับเนาะก็ในสูตรก็เด่นอยู่นะครับผม ประกบคู่นะครับ02 04 06 07นะครับ32 34 36 37นะครับผม ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นของเรา34 37 07แล้วก็ นะครับผม06แล้วก็07นะครับ3ตัว 3 ตัวผมให้ไปที่ 107 137 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นนะครับวันที่ 6 นะครับเมษายน 2566 นะครับ ก็ย้ำนะครับพี่ๆให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็แนวทางหลุดมา 4 วันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์นะครับศุกร์จันทร์อังคารพุธนะครับ มาแค่ตัวเด่นเนาะวันศุกร์แล้วก็มาแค่ตัวเด่น ในตัวรูดนะครับ วันศุกร์มาตัวรูด วันจันทร์นี่น่าจะมาแค่ตัวเด่นหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด นะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมเนาะผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอขอบคุณนะครับพี่ๆที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับผมก็ลุ้นกันนะครับว่าวันที่ 6 ที่ 7 เนาะแนวทางจะเดินดี หรือว่าจะยังไงนะครับ ถ้าเดินไม่ดีเราก็ต้องพักไว้ก่อนนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ